สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเนาะครับเนาะ แลงมื้อนี้แลงมื้อนี้ หลังจากที่เฮ็ดกับข้าว กับน้ำซ้ำปลาเสร็จแล้วก็มาเลาะเบิ่งต้นไม้มงคล โอ้มีต้นไม้อะไรเนาะกำลังจะผลิดอกออกใบ หรือว่ากำลังจะมีอ่าสมาชิกใหม่ <laughs> คุณตาวิถีไทยก็เลาะมาเรื่อยๆนะ ตั้งแต่ภูด่างพูละเออภูด่าง อ่าพลับพลึงด่างนะ ลิ้นมังกรด่าง แววมายุรา นี่คราแววมายุรา โอ้ตัวนี้อยากเหี่ยวเนาะ แสดงว่าต้องต้องหาน้ำมาให้เรา หรือว่าเปลี่ยนดินใหม่ <laughs> หรือว่าพัดโบกบัวปทุมมาเออเสน่ห์จันทร์เห็นบ่นี่กำลังจะมีสมาชิกใหม่นะเสน่ห์จันทร์ก็ดีท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์โกเมน และก็มาเบิ่งต้นนี้ปาทิโทห่างหายไปนานเนาะ เสน่ห์จันทร์ขาวปา มีบ่คุณตาวิถีไทย คุณตาวิถีไทยก็มีเสน่ห์จันทร์ขาวนำเขาติ มี <laughs> เออกำลังแตกเงาเหล่าก่องามพร้อมเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเขากำลังจะมีสมาชิกใหม่เห็นบ่นี่เห็นบ่มีใบอ่อนๆขึ้นมาแทงขึ้นมานี่เห็นบ่นี่ เอ่อขออนุญาตเอามือไปซูนจักหน่อยเนาะเห็นบ่เป็นแหลมๆนี่ก็แม่นนี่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 เออปาทิโทคุณตาวิถีไทยคือคักแท้ บ่แม่นมันสิแตกกอได้อยู่บ่นี่นี่นี่เวลาเวลาเอา ลื้อเอาดินออกเนาะมันแยกต้นได้ไหมคุณตาวิถีไทยว่าซั่น ถ้าแยกต้นได้ผมขอหนึ่งต้นนะเพิ่นว่า <laughs> เออ ตอนนี้เขากำลังฮิตพวกต้นไม้เสน่ห์จันทร์ต่างๆเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์ดำเออเสน่ห์จันทร์โกเมนหลายๆเสน่ห์จันทร์เนาะท่านผู้ชม กำลังฮิต ฝนก็กำลังสิตกลงมาลงเม็ดเปาะแปะเปาะแปะเลยได้ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เออเอารีบเฝ้ารีบเฝ้ามาครบเบิดหรือยังตัวละครของคุณตาวิถีไทย ผู้จัดการจะเอาไปปลูกอยู่ที่โรงแรมเอออาจารย์ที่สิเอาไปให้นัก นักไอ้นักเรียนนักศึกษาได้วิเคราะห์วิจัยว่าจะเอาไปศึกษาโดยละเอียดใช้ขยายพันธุ์แบบไหนอ่าโดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อบ่หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเสน่ห์จันทร์ขาวนี่อ่าคุณครูก็เสียมาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนในห้องเรียนวันนี้คุณครูจะพาพวกเธอ วาดต้นเสน่ห์จันทร์ขาววสันโอ้นักเรียนดีใจขนาดถ้าพูดถึงชั่วโมงนี้มานะอ่าหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาพร้อมกับสีต่างๆโอ้เต็มไปเบิดในกระเป๋านะมีแต่สี <laughs> รบเร้าให้ผู้ปกครองซื้อให้เนาะท่านผู้ชมเนาะเออ บาดนี้อาจารย์ที่เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย เสน่ห์จันทร์ขาวนี่ทำไมมันกอใหญ่กออะไรที่แบบอลังการสวยงามเพิ่นว่าแล้วคนก็บอกว่า ป่าเสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้วได้เอ้าก็สิได้รีบจบเนาะท่านผู้ชมเนาะแป๊บเดียวมาแป๊บเดียว เออฝนที่จริงมันตกอยู่แล้วเออมันก็แต่ว่าบ่ค่อยบ่บ่แห้งแต่มาแห้งแบบนี้เสือคุณตาวิถีไทยสิได้ลบมุมก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเออเอาละ ก่อนที่สีอำลาพาจากลบฝนกันนี่ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้ปราศจากโควิด สิบเก้า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายผีวิญญาณ เร่ร่อนเนาะและก็สิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆให้หนีไปไกลๆให้พบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลมงคลเนาะ เหตุการณ์งานอย่างก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาจองเวรจองกรรมทุกภพทุกชาติขอให้ละวางปล่อยวางไม่จองเวรซึ่งกันและกันเนาะท่านผู้ชมเนาะให้อภัยซึ่งกันและกันเออคำว่าให้อภัยนี่มันเป็นสิ่งที่ดีมากสุดยอดอืม ให้อภัยซึ่งกันและกันละวางปล่อยวาง ไม่จองเวรซึ่งกันและกันเจ้ากรรมนายเวรนะเฮาก็ทำบุญทำทานให้เขาไป <laughs> เออเอาละสำหรับมื้อนี้ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแห้งขึ้นแห้งขึ้นเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวกล้องวิดีโอเฮาสิเปียกคุณตาวิถีไทยก็สิเปียกเออคุณครูก็ฮอดบ่ได้ไปหาซื้อต้นไม้ของบ้านของคุณตาเอ่อนายวิถีไทยเด็กชายวิถีไทยก็ฮอดบ่ได้ถามคุณครูว่าจะเอาต้นไม้อันนี้ไปปลูกในอนาคตนะไปเพาะพันธุ์ขยาย ผู้จัดการก็บ่ได้ฮอดสมัครนะบ่ได้รับสมัครพนักงานเพราะว่าฝนตกก่อนนะพนักงานมาบ่ได้ <laughs> คนสอบสัมภาษณ์มาบ่ได้นายห้างทองโอ้มื้อนี้ปิด ฝนตกนะมื้อนี้ปิดร้านอ่าพุ่นนะฟ้าฮ้องโอ้ โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวคุณตาวิถีไทยก็ดีนะเออเอาออกมาให้พอเป็นน้ำจิ้ม นกนกท่านผู้ชมเห็นบ่นะ สองผัวเมียเพิ่นนะเห็นบ่สองผัวเมีย เอ่อฝนตกมาหากินหาอยู่แถวสวนคุณตาวิถีไทยนี่ล่ะอ่าแม่นว่าฝนสิตกฟ้าสิฮ้องก็มามามานะ <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน กินข้าวแซบนอนหลับฝันดี พระเอกของเรื่องเย็นนี้ก็คือ เสน่ห์จันทร์ขาวไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม